อยู่นี้นะ เด็กดี กำลัง ตั้งสมาธิอ้ยู่
สูๆนะ
<laughs> สู้ๆนะ มันไม่มืดไง ขุดต่อขุดต่อ ขุดอีกหน่อยแตงบอกขุดอีกหน่อย
ไปถึงขูดนะคะ
เขา ปวดท้อง เขาปวดท้องทำที่ทำทางด้วยลูก
เขาปวดท้องเหรอ
อืม เบ่งเบ่งอยู่ อู้นี่ไงออกแล้วออกแล้ว นี่ไงออกมาแล้วออกมาอีกตัวแล้ว สองพอ
พ่ออยู่นะ
เนี่ยออกมาครึ่งตัวอยู่เขากำลังทำถุงน้ำคร่ำให้แตกเนี่ยเวอร์ชันเห็นป่ะมันจะมีถุงเหนียวเหนียวพี่แตงเขาพยายามเลียออกเลย ให้มันแตกออก
เพื่ออะไร
อ้าวมันตอนอยู่ในท้องมันจะมีถุงไงที่เราเคยอ่านกันจำได้ไหมคะที่เป็นถุงแล้วมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยเวลาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วต้องถุงมันก็ต้องแตกด้วยพอถุงแตกพี่แตงเขาจะกินเข้าไปค่ะ
เพื่ออะไร
อ่ามันเป็นโปรตีนสำหรับพี่แตงพี่แตงเขาจะได้มีแรงด้วยลมเป็นระบบตามธรรมชาติแต่คนไม่กินนะ คนคลอดออกมาหมอ
อืม เดี๋ยวได้ไหม
ออกมาแล้วโบชาออกมาแล้
อ๋อใช่ออกมาได้ตัวแล้ว
ว มาดูสิมาดู สีเดียวกัน นี่ออกมาแล้วอีกตัวหนึ่งเห็นยัง โอ้ตัวนี้ออก
พี่นวลชาวกระลงเห็ดชาวสวน ไล่เข้าไป
เห็นไหมเขากำลังฉีดมกอยู่
ตัวนั้นนะ เขามีของประโยชน์ เลยไม่เด่นดีเด่น ดี